เรามาหาวิธีการแก้ไข ระงับอารมณ์ของแม่มือใหม่อย่างเรากันดีกว่านะคะ เพื่อลูกของเราค่ะ วิธีที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือให้แม่ รู้ ตัวเอง รู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้แม่เกิดความโกรธ ซึ่งมันอาจจะมีหลายสาเหตุมากๆ ในวันนั้นเราอาจจะเหนื่อยเกินไป เช่น การเป็นแม่ full time ก็เหนื่อยมากจากการทั้งเลี้ยงลูกหรือทำงานบ้าน หรือการรับผิดชอบอะไรคนเดียว หรือความเครียดจากที่ทำงานสำหรับคุณแม่ที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะมีความเครียดจากข้างนอกกลายมาเป็นระเบิดลงที่ลูก หรือความเครียดจากความคาดหวังในตัวลูก หรือคาดหวังในตัวสามีหรือเรื่องอื่นๆ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องอ่าความรับผิดชอบในครอบครัวต่างๆ ที่จะต้องแบกรับเอาไว้นะคะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นความกลัวความอายกลัวเสียหน้าของ แม่ก็ได้ที่แบบลูกอาจจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วคนอื่นมาเห็นเข้า เราก็เลยไปดุตะคอกเด็กนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ค่ะ เมื่อเรารู้ตัวกระตุ้นแล้วนะคะ ที่ทำให้เราเกิดอารมณ์โกรธขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้รู้ทันแล้วก็ระมัดระวังเรื่องตรงนี้ให้มากขึ้นนะคะ